สวัสดีครับสวัสดีแม่น้องพี่มากันพร้อมหน้าคุณย่ามากับหลานนั่นตรงนั้นคุณยายคุณตาวันนี้ชื่นใจนักหนาลุงป้านาอามากันครบเลย สบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่าไม่เจอกันนานคิดถึงเหลือเกินวันนี้เป็นไงสบายดีกันหรือเปล่า
อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิการวมพลังเกษตรกรไทยใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประเภทผู้แทนเกษตรกรณหน่วยเลือกตั้งประจำตำบลแต่ละตำบลที่ท่านมีรายชื่อผู้ใหญ่พพัฒสอนเนียงจิตหรือผู้ใหญ่ชิ้นผู้สมัครสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดลพบุรีเขตสองเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองอำเภอโคกสำโรงพร้อมเสียสละมุ่งมั่นทำงานด้วยใจจริงเพื่อพี่น้องเกษตรกรผู้สมัครเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองอาสาเป็นตัวแทนพี่น้องเกษตรกรมาทำงานรับใช้เกษตรกรเขตสองอำเภอโคกสำโรงมีห้าตำบลได้แก่ตำบลพเนียดตำบลสแกราบตำบลวังเพลิงตำบลดงมะรุมตำบลเกาะแก้วอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเข้าคูหาแล้วกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง ท่านจะได้คนทำงานพร้อมเสียสละเลือกคนดีมีความรู้ความสามารถมากด้วยประสบการณ์ตัวจริงรู้หน้าที่รู้งานรู้ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรตัวจริงเป็นตัวแทนของท่านเข้าคูหาแล้วกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองเกษตรกรคือองค์กรของเกษตรกรเพื่อเกษตรกรตัวจริง
โอ้พี่น้องพอทองพันช่าง ถึงวันเลือกตั้ง ให้ตั้งใจ ก่อนเข้าคูหา ต้องดูให้แน่ อย่าเปลี่ยนผันแปร ไปเลือกใคร ช่วยเลือก
อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิการวมพลังเกษตรกรไทยใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประเภทผู้แทนเกษตรกรณหน่วยเลือกตั้งประจำตำบลแต่ละตำบลที่ท่านมีรายชื่อผู้ใหญ่พพัฒสอนเนียงจิตหรือผู้ใหญ่ชิ้นผู้สมัครสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดลพบุรีเขตสองเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองอำเภอโคกสำโรงพร้อมเสียสละมุ่งมั่นทำงานด้วยใจจริงเพื่อพี่น้องเกษตรกรผู้สมัครเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง อาสาเป็นตัวแทนพี่น้องเกษตรกรมาทำงานรับใช้เกษตรกรเขตสองอำเภอโคกสำโรงมีห้าตำบลได้แก่ตำบลพเนียดตำบลสแกราบตำบลวังเพลิงตำบลดงมะรุมตำบลเกาะแก้วอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเข้าคูหาแล้วกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง ท่านจะได้คนทำงานพร้อมเสียสละเลือกคนดีมีความรู้ความสามารถมากด้วยประสบการณ์ตัวจริงรู้หน้าที่รู้งานรู้ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรตัวจริงเป็นตัวแทนของท่านเข้าคูหาแล้วกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองเกษตรกรคือองค์กรของเกษตรกรเพื่อเกษตรกรตัวจริง
โอ้พี่น้องพ่อทองพันช่าง ถึงวันเลือกตั้ง ให้ตั้งใจ ก่อนเข้าคูหา ต้องดูให้แน่ อย่าเปลี่ยนผันแปร ไปเลือกใคร ช่วยเลือก